วันนี้เรามาพบกับสินค้าตัวนี้ครับระแนงปรับองศาได้สำเร็จรูปลูกค้านำไปใช้เป็นฟาซาดครับลูกค้าฟาซาดในยุคปัจจุบันครับลูกค้าก็ fix ตายตัวใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่กับสินค้าของเราครับที่เป็นระแนงปรับองศาได้สำเร็จรูปประยุกต์ใช้เป็นฟาซาดครับ ฟาซาดเนี่ย มันอยู่กับที่ใช่ไหมครับแต่ของเรามันปรับองศาได้ครับศูนย์ถึงเก้าสิบองศาครับพร้อมชุดล็อกสามระดับครับลูกค้า ฟาซาดปรับได้แบบนี้มีที่เราที่เดียวครับลูกค้าสำหรับสินค้าของเรา ขนาดตัวเนี้ยกว้างและสูงมากๆครับกว้างที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรครับสูงที่สองร้อยสี่สิบเซนติเมตรครับลูกค้า ขนาดก็เป็นอีกเรื่องครับที่เราสามารถ ให้ลูกค้าเนี่ยบอกได้เลยแจ้งได้เลยอยากได้ขนาดกว้างคูณสูงเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับลูกค้าตัวเฟรมลูกค้าเลือกได้เลยครับสีขาวหรือสีดำระแนงตัวนี้ทำจากเหล็กกล่องลายไม้สามมิติของทางเราเองนะครับเลือกได้เลยทั้งหมดเก้ารูปแบบครับลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจสินค้านะครับสำหรับระแนงปรับองศาได้สำเร็จรูปไม่ว่าจะทำเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับประยุกต์ใช้ได้เลยติดต่อเราได้เลยครับที่ ไลน์ แอด Tawanmetal นะครับขอบคุณครับ
เท่าไหร่นะเนี่ย